รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะตัวนี้เป็นเซ็ตผ้ายืดวุนเวฟนะคะเนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะตัวนี้แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัวด้วยค่ะผ้าชุดนี้นะพี่ซักไม่ต้องรีดเลยนะใส่ได้ยาวๆค่ะแล้วก็เนื้อผ้าไม่ย้วยนะเนื้อผ้าของเขาจะมีความหนานุ่มใส่สบายนะคะลูกค้า เซ็ตเนี้ยผ้าไม่มีซับในนะลูกค้าผ้าไม่ต้องรีดนะและผ้าไม่หนามากนะคะพี่ดูนะเดี๋ยวรายละเอียดตัวเสื้อก่อนงานเสื้อของเขาจะเป็นคอวีอย่างนี้นะคะพี่แต่งลูกไม้ด้านหน้าตรงนี้นะคะอย่างดีเนื้อพรีเมียมเลยตรงลูกไม้นะเนื้อผ้าไม่สากเนื้อผ้าไม่คันและก็มีซับในตรงลูกไม้ให้อย่างดีนะคะกระดุมข้างหน้านะคะพี่ตรงนี้เป็นกระดุมสีเดียวกับตัวลูกไม้เลยแกะได้เลยค่ะทุกเม็ดแขนนะคะใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะงานเป็นของสาวอวบส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็เป็นผ้ายืดวุนเวฟนะคะตัวนี้เนื้อผ้าของเขาจะมีความหนานุ่มใส่สบายด้านหลังจะไม่มีซับในนะคะพี่ตัวนี้นะคะเสื้อตัวนี้ผ้าไม่ต้องรีดเลยทั้งเซ็ตเลยนะเสื้อนะคะพี่อกหน้าผ้าเสื้อห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบเก้านิ้วค่ะเป็น free size มีไซส์เดียวนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยจริงๆจะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะเสื้อเขาเป็น feel ใส่สบายๆนะพี่เสื้อว่าสวยแล้วพี่ดูทรงกางเกงนะ กางเกงคือทรงสวยมากๆนะคะพี่ดูนะกางเกงค่ะพี่เอวก่อนยืดสามสิบสองนะคะพี่กางเกงนะยืดสุดสี่สิบนะคะเป็นยางยืดนะความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วค่ะพี่สะโพกนะพี่ห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายเลยกระเป๋าทั้งสองข้างกางเกงใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกพี่อันนี้นะหนูให้โปรทั้งเซ็ตนะคะลูกค้าให้ทั้งเสื้อให้ทั้งเกงแยกชิ้นใส่ได้เลยค่ะจัดโปรให้จากโรงงานเลยสองเจ็ดเก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองเจ็ดเก้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจค่ะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสตัวนี้ขึ้นไว้ให้ด้วยค่ะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังพี่บอกรหัสนะแล้วบอกสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าจะรับเซตนี้นะคะทั้งเซตเลยเซตนี้จะเรียกว่าเขียวขี้ม้าสองเจ็ดเก้าเท่านั้นนะคะอย่าลืมจำรหัสนะคะพี่ เซตต่อไปถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีกรมนะเป็นน้ำเงินเข้มๆอย่าลืมจำรหัสให้ได้แบบมีรหัสขึ้นให้นะคะพี่นะ เซตต่อไปพี่ดูดีๆนะคะเซตนี้นะอ่อนกว่าจะเรียกว่าสีส้มชานะคะพี่อ่อนกว่าเรียกว่าสีส้มชานะเข้มกว่าตัวนี้จะเรียกว่าสีส้มอิฐนะคะพี่ทั้งเซตเลยสองเจ็ดเก้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่รุ่นนี้นะให้ทั้งเซตให้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยค่ะเสื้อก่อนอกหน้าผ้าเสื้อห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบเก้านิ้วค่ะ กางเกงนะเอวก่อนยืดสามสิบสองยืดสุดสี่สิบนะคะพี่ความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วสะโพกกางเกงห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายเลยกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะคะพี่จัดให้ทั้งเซ็ตนะ คุ้มมากๆสองเจ็ดเก้าเท่านั้นนะคะถ้ารับเซตนี้ค่ะพิมพ์ว่าเซตสีส้มอิฐนะเข้มกว่าส้มอิฐนะคะพี่ สีอ่อนกว่าตัวนี้จะเรียกว่าสีส้มชานะคะ มีนี่นะ ส้มชานะลูกค้า ส้มอิฐส้มชานะ ต่อไปค่ะพี่สีกรมนะ น้ำเงินเข้มๆจะเรียกว่าสีกรมนะคะ ตัวนี้นะ และสีสุดท้ายค่ะพี่เซตเขียวขี้ม้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สองเจ็ดเก้าเท่านั้นจ้า